เบิ่งกระทะกับเตาคืออยู่ห่างกันครับแต่ครับมันสิมีความร้อนเนาะ
เอาคานาโลกไก่มันก็นั่นตัวครับเพราะมันแห้งครับเอามันสูงตัว
นี่ครับคือเชฟบ่าวสุภาพ
โอ้ยผัดเผ็ดปลาไหลดิ
เอาหนังเขาลงก่อนเอาเครื่องในเขาลงผัดซะก่อน
มีหลายขั้นตอนเลย
บ่ได้กินง่ายหรอกครับผมว่า
โอ้
เอาให้เป็นผัดนี่แห้งก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ผมว่าสิซิมบ่าวสุภาพว่าบ่ต้องซิม
บ่ต้องครับบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ตักใส่ถ้วยใส่จานเลยครับ
ครับนุ่งหน้าตาเขาไว้นะครับ
เบิ่งสีสันครับพี่น้อง ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงป้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับกลับมาพบพอครับ3ทิดชาแนลเต่าตะแขวเตี้ยวยังนุ่มเพื่อครับครับมาพบพ่อมื้อนี้อยู่บ้านยายนางครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแนวกินพี่น้องมื้อนี้บ่ไปหาอยากหากินเนาะครับ ว่าสิให้เชฟบ่าวสุภาพเฮ็ดลาบไก่สู้กินมื้อนี้ครับอยากกินลาบไก่เนาะครับเนาะ นี่ ร้านก็กำลังคั่วอยู่ครับผมก็เพิ่งมาแต่ธุระเนาะครับ จับไก่ไว้เขาตัวหนึ่ง วัตถุดิบพ่อครับ กระดูกกระต้มแล้วล่ะนี่ พุ่น ไปถ้วยๆอยู่พี่น้อง เขาขัวไม่ไหมครับ เอ้าเข้ามาเบิ่งพระเอกในงานเขาเลยครับ บ่าวสุภาพ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs> มาแล้วครับเขามาแล้วเขามาแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเขามาเป็นเชฟให้ครับแต่ว่าเสียร้านเป็นคนคั่วให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้ร้านเฮ็ด ซอยฟักเรียบร้อยซะก่อนครับจังมาเบิ่ง วิธีการทำของบ่าวสุภาพเฮามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดสูตรใดสูตรโบราณสูตรสมัยใหม่ก็จังค่อยถาเบิ่งครับ หกแหน่จังน้อยเด้อครับเฮียนยายนางก็ได้เด็กน้อยมันหลายครับคนมาดูแต่ละมือเอา30 15เบิ่งตากะเตียน ลงคลิปสั่นไปแน่แล้วล่ะครับ ลงคลิปสั่นไปแน่แล้วล่ะแต่ว่าคลิปยาว30บ่ทันได้ลงเนาะ มึงดูครับกำลังสิพ่อขัวแล้วมึงดูผลกำคือมึกเลย กินเปียงครับดูนี่ เดี๋ยวเข้าไปเบื้องข้างใน คุณครับมึงดู นะ มึงดูครับออกมาให้ว่องใดหนึ่งเดียวครับนั่นมันกินหมดเนาะ ใบข้าวใบไผ่ ใบกล้วยทั้งหญ้าทั้งหยางเนาะครับเนาะ คุณนะ แต่ที่พ่อขัวแล้วครับ
ของพี่มันย่างโหด
ปีนขึ้นมานี่ครับพี่น้อง ปีนขึ้นมาน้ำ ผ่าน้ำมุงนี่มึงดูพุ่น แดงครึ่งๆอยู่ครับมึง แม่นหมดเลยครับเนี่ย ใกล้สิใหญ่แล้วใกล้สิเรียกขัวแล้วครับก็ได้เลี้ยงเพื่อเป็นธุรกิจ เป็นหยังเนาะครับเลี้ยงไว้เถอะยายนางเราขัวไปวัดไปหยังนี่แหละ แต่ไข่มันก็สิ เอาอยู่จากชุดเนาะครับ เพื่อพี่สาวเขาอยากเลี้ยงต่ออีก ไม่ได้เลี้ยงในเชิงธุรกิจดอกครับเลี้ยงไว้อยากไว้กินนี่ละ มีผู้อยากมา แบ่งก็สิแบ่งให้ครับ เพราะว่าเป็นโตคือเป็นไข่เนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำเพิ่นเป็นสำหรับพี่น้อง นะครับ ไปสิพ่อครัวแล้ว ดูพี่น้อง เขาครัวกระตำไม่ไหมครับนี่ปานเป็นบุญเป็นงานเอารถไก่ตัวเดียวนึงอะไร
เคียงต่ำนี่ครับเพราะมันคนต่ำเลยครับ
เคียงต่ำเนี่ย
เคียงต่ำนี่ครับหกขวด
ต่ำ
มันไม่ได้ออกจากหนัง
ได้เขาไม่เขาดอน้ำตาอ้อมาครับ เมียนางเราเลยเห็นให้บังขลามไหมพี่น้องบังขลาม สมัยตะกี้เนาะครับบ่ได้ใส่น้ำเชื่อมน้ำหยังนะครับนี่เขาไม่ ไผ่กระตัดเอาอยู่สวนนี่แหละครับ มาเขาไว้อยู่ ให้เขามาไว้อยู่แล้วครับ อุ้ยครับหมอไหมเดือด เดือดคักแล้วครับ อันนี้ หัวท่าบีก็มีแล้วพี่น้อง อันนี้เอาไว้ถ้าเป็นกับแก้มครับ นี่ครับ ลุงยัดกำลังซอย หนังซอยตับ ซอยเครื่องในมันครับใส่ลาบนี่ละ ถูกแล้วถูกแล้ว
เคียงลาบมัน
เคียงลาบ
เปี้ยดีบักเปี้ยดี
อันนี้เนื้อครับ พอฟักเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอ ขัวจะเข้ากันครับขัวเพราะท่าน ได้ที่มันได้พี่น้องให้ลุงยัดรอซอยนี่ก่อน
หัวไม่ใส่
ขัวไม่ไหม ขัวพริกป่นหอมๆครับ โอ้ยผมจะได้กินง่ายป่ะพี่น้องมึงดูความสะอาดต้องมากกว่าเพิ่นว่าเก็บเบ้าสุภาพ
แม่นครับแม่น
ล้างมือเทิงบักนาวเทิงสั้นไล่ เพิ่นสิใส่
คนเช่าให้เช่าหน้าธรรมดาครับเล็บมือตีนดำตัว
วิธีใดเฮ็ดเนาะครับคือผมจะได้กินง่ายป่ะครับมึงดู <laughs> ล้างมือว่าท่านแล้วอยู่
ความสะอาดมากก่อนต่อครับ
ผมก็เริ่มดำแล้วนะครับผมสิซื้อสีมาให้ไหมอยู่
โอ้ยโอสวาเลยท้อ
ถ้าเป็นสีดำมันสิเป็นของปลอมนะครับถ้าเป็นเคฟเบ้าสุภาพต้องเป็นสีแดงเด้อพี่น้องทำความพอใจนะครับ ไป เอาครับเชฟเบ้าสุภาพข้างกระทะแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดสูตรเกี่ยวกระเทียมนะครับ ลาบนั่นแหละแต่ว่าที่เกี่ยวกระเทียมเอา มาขัวมา เฮ็ดให้เนื้อไก่สุกก่อนครับ เอาน้ำมันใส่แล้วครับนี่ครับกระเทียมเพิ่นกระตำแล้วครับ เพิ่นเสียวขัวเครื่องในพวกนี้มาเกี่ยวมาก ขัวให้มันสุกมาทอดมันสุกก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าไก่นี่มันก็มันอยู่แล้วครับ เอาไหน เอาแนวนางเดี๋ยวเอาคนอยากได้แนวนาง แต่งตัวรอไว้เทียบห้องมัน
ต้องดูดีนะครับ ของทานบ่ได้ก็ต้องไว้อยู่ให้น้ำ
เอา เอาคนเกี่ยวกระเทียมอยู่ครับ
ใหม่ก้อนละครับก่อนเขาก็ออกสูง
ไฟก็อยากแห้งแน่จังน้อยเพิ่นว่าใส่ไฟกลางๆเพิ่นว่า
ครับเพิ่นมันแห้งหมด
น้ำซุปก็ยุ่ยใกล้แล้วครับน้ำซุปก็ได้หมอน้ำซุปเดี๋ยวสิต้องได้ใส่นะครับ เบิ่งกระทะกับเตาคืออยู่ห่างกันครับแต่ครับมันสิมีความร้อนบ่
เอาขนาดลงใกล้มันกัดนั่นตัวครับเพราะมันไม่แห้งครับเอามันสูงตัว
นี่ครับคือเชฟบ่าวสุภาพ
โอ้ยพัดเพียรปลาไหลดิ
FC เฮาอยากกินฝีมือเพิ่นปีใหม่มาพอกันได้เลยครับเด้อ ปีใหม่ผมเตรียม
ไม่
แล้วอยากต้องกินไว้ทา FC เฮาอยู่ครับมาพอกันอยู่ครับกับบ้านสามทิศครับเดี๋ยวให้บ่าวสุภาพมาเห็นแล้วอยากต้องกินให้กินครับพี่น้อง
โอ้จะได้พื้นมาพื้นนะครับยังมาหอดพุ่นโอ้
เอาหนังเฮาลงก่อนเอาเครื่องในเฮาลงผัดซะก่อน
นี่หลายขั้นตอนเลย
บ่ได้กินง่ายหรอกครับผมว่า
โอ้
เอาให้เพิ่นผัดนี่แห้งก่อนครับ
พัฒนา
น้ำซุปเฮาก็อยู่ใกล้ๆครับ อยากหยังผมจัดให้กินหมดครับมื้อนี้วันหยุดให้บ่าวสุภาพมาเป็นเชฟ คิดคมก็อยากผัดปลาไหลพะนะ แต่ว่าเอานี่ก่อนเนาะครับ ลาบไก่ก่อน ปลาไหลมีอยู่ครับปลาไหลถึกตรงมีอยู่
โอ้ยแต่ถ้าหอดเนี้ยหอดใส่มัด
ฮะ อันนี้
กินมันไหม
ปิดแล้วไม่
เอา ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
นะครับไฟแห้งป่ะครับไฟ
ไฟมันอย่างแห้งเพิ่นว่าบ่าวสุภาพเพิ่นว่าขนาดไฟทานเลยครับทาน
โอ้ทาน มันไฟยุค่าเลยครับ
มันกล้าดีครับของลุงยัดเพิ่นเอามาให้ครับ
ไฟยุค่าไฟยุค่า
มายุค่าครับ มันนี้ก็เหลือแต่เสียวเนื้อลงบัดนี้
ไฟยุค่าตัวไม่คิด
ผัดเอาน้ำมันจากหนังไก่ออกมาเด้อครับ น้ำมันหมูก็มีอยู่ดอกแต่ว่าบ่เอาน้ำมันจากหนังไก่ครับ มา ปึ๊บ เอาเนื้อลงใส่กันเด้อครับบัดนี้ เอาให้บ่าวสุภาพผัดให้มันสุกก่อนครับ น้ำซุปใส่บัดนี้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อยากมากินน้ำกันไก่ตัวเดียวเลยครับเต็มกระทะอาญาพี่น้องกินบ่หมด
มันเนี่ย
กินหมดคุ้มครับ
ใช้อุดรมาครับมาอุดรมาอุดรใช้มาอุดรเนาะ
ตำพูดเนื้อ 500เนาะ ตัวไงเนาะอันมันอ้วนเนาะ ไก่สามทิศเองเด้อพี่น้อง
มาจากใครเลยครับ
ฮะ
มาจากใครเลย
ต่อวันชัยครับ
ต่อวันใช่ครับมึงต่อวันใช่ครับพี่น้อง
ครับผม ซุ่มต่อวันชัยนะครับ
ต่อมันใช่บานี่
นี่นะครับต่อวันใช่ครับ
อยู่นี่หมอแล้วครับ
คือพวกครับพี่น้องต่อวันใช่นี่สินะครับ
บ่าวสุภาพเพิ่นสิบรรยายเองดอก
ต่อวันใช่ไปสินะครับต่อวันใช่
เอาให้เพิ่นผัดให้มันสุกก่อนครับคลิปมันสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ
สมข้อว่าอยู่ครับเป็นยังไงต่อ
มันก็หลายกับหน่อยเนาะ
เนี่ยใกล้เริ่มสิสุกแล้วครับ
ธรรมดาครับ เก็บมือแล้ว
เป็นเปลี่ยนสีแล้วครับนั่น
อันนี้น้ำล้างโคกนะครับธรรมดา
เอาน้ำล่างคกใส่เข้าไปครับ
เขียนสุภาพต้องเอาใส่น้ำล้างโคกตัว ปรีเทน้ำล้างโคกกินก็เลย
เฮ้ยแสบแท้ครับแสบแท้มื้อนี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องอยากกินลาบไก่ปีใหม่มาหาสามทิศครับสิเตรียมไก่เตรียมกาไว้ให้เสียเคเป้าสุภาพเพิ่นเฮ็ดให้อยากให้กินครับ เอฟซีเฮา ผ่านไปผ่านมา เลยน้ำพองมาเขามาพอถึง20 กิโลดอกครับบ้านสามทิศ
มันไฟเผาแล้วก็ช่างให้พ่อพูดละ
หัวท่าบี น้ำซุปห่อครับ หกจากน้อยเด้อพี่น้องบ้านแย่นางคนหลายครับแต่ละมือแต่ละมือ ปัน สถานที่ราชการครับ
เป็นบุญ
บ้านแย่นางนี่ครับมันเป็นสถานที่ที่คนเก่าคนออกดูเด้อครับพี่น้อง
เป็นบุญที่
ขอโทษขออภัยครับมันหกมันหยังจังน้อยครับ
โม่ไปเรื่อย
เอา
คอนเทนต์
หัวทอดไปจังน้อย เอาทิดคมเฮาก็มาแล้วครับ เพิ่นอยากน้ำไห้เพิ่นปวดเอวแห้งปลูกมันผู้เดียวเมื่อวานฮอดบ่เอิ้น เพิ่นปวดเอวครับ
ปลูกมันได้ซัก
ปลูกมันผู้เดียวกับบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกครับเป็นตาหนายอยู่ หอมปักซี่กับซอยเรียบร้อยเบิ่งพี่น้องเบิ่งผมถามพี่น้องนะครับ อันนี้ยายนางเราเก็บมาแต่สวนเด้อ
คนแก่หยามันก็จ้างแต่ผู้เดียว
เพิ่นว่าสิเอาไปขายกำละ5 บาทมันแพงบ่พี่น้องมึงดู ค่าอ่อนครับ นี่ครับมันแพงบ่พี่น้องกำละ5 บาทครับ แพงบ่คันแพงสิเราเฮ็ดใหญ่กว่านี้ครับ5 บาทเด้อพี่น้อง ค่าอ่อนเนาะครับ
ก็ซอย
เอาสุกแล้วครับบ่าวสุภาพว่าปรุงมาให้มันเย็นซะก่อนครับเพราะว่ามันของพวกนี้มันสิบ่ถือกับข้าวคั่วเนาะครับมันร้อนๆอยู่ครับ เป็นผักเป็นหยังมันก็สิบ่ถือครับรอให้เอามา
เดี๋ยวผมลองชิมก่อน
พักไว้ให้มันเย็นซะก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่ง เพิ่นปรุงเนาะครับ มาครับ
นั่นละบ่ไปเอาแล้ว
เย็นยังน้อยเรากับบ่ทันเย็นปานใดพี่น้อง บ่าวสุภาพก็กำลังเฮ็ด
จะได้
ลาบก็เฮ็ดใส่คือกันนี่แหละครับใส่บักพริกข้าวคั่วนี่แหละข้าวคั่วหอมๆเฮานี่แหละครับ มันบ่ได้เฮ็ดไปแตกต่างจากนี่หรอกครับ
ทำไมครับ พอดีครับพอดีพอดี
บักพริกขั่วเองก็สิเผ็ดแน่จังหน่อยเด้อ
หวยไหมครับหอม
เอา เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ผมว่าสิซิมบ่าวสุภาพว่าบ่ต้องซิม
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ตักใส่ถ้วยใส่จานเลยครับ
ครับนุ่งหน้าตาเขาไว้นะครับ
สีสันครับพี่น้อง
นุ่งหน้าตากับพ่อแห้งนะครับ
ไปตักใส่ถ้วยใส่จานไปสู้พี่สู้น้องเขากินมานี่มันโดนแล้วครับ
ตาเขาแล้วเขา
เอาตักใส่ถ้วยใส่จาน มาพี่น้องมานี่มากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อมานี่
ไปครับ
ลูกโดดเฮาก็มีครับ มามาพี่น้องมาไปสามสิบไปกินน้ำเพิ่นก่อนครับสิบ่ท่านเพิ่นครับ เอา พ่อสมศักดิ์เฮาก็มาแล้วครับคุณพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้นำหมู่บ้านเฮาเอาทิดลาก็มาแล้วครับ เอ้ยหูจักเวลาเนาะครับเนาะทิดลาหูจักเวลาดีให้หูจักเวลาคักให้คักขาดครับ เอื้อนกันไว้นัดกันไว้ตั้งเมื่อเช้าแล้วล่ะครับพอดีแกกลับไปไถ สวนไถให้เพื่อนเนาะครับแกเวียกหลายครับทิดลา
มาแล้ว
ไปตามทิดขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
ใส่ให้รอนะทุกกระท้อถามมาแต่ละ
เราไม่ได้พิษได้น้ำ
มาครับนี่นั่งใกล้ชิดพุ่มมือนี่
แค่วางได้
เราไม่ได้พิษได้มาธรรมดาเลยจะเป็นเรียก
ตำบักหุ่งก็มี
ใส่ร้อยหน่อยนะ คู่แล้วคู่กลางผู้เดียวคู่หน่อย ทุกก็คือแม่
จังเนี่ย
นี่กว่าเลยนี่แหละต้องร่วมกันทั้งหน้าเลย
ไม่ได้เลย
เจ๊
ไม่ได้เลย
อ๋อ
เนี่ยมันไม่กินเข้มเด้อ
เฮ็ดโลดเฮ็ดอะไร
ตอนนี้แล้ว
แซ่บก็ว่าแซ่บนี่จะพยาบาลแล้วว่าแซ่บจากว่าจิ้มบ่นหากินไหม มือที่มืออาทิตย์นึงแล้วเป็นเดือนแล้ว ค่าย่อมผม45 บาทก็กล้าซื้อเนาะ
เออ ค่าตัวพยาบาลแล้วนี่
บอกข่อยวัดดีว่าได้แม่จะแบกกูให้กูว่าวัดดีเดียวเจอคนเร็ว
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
คนซ่าก็มี เดี๋ยวข้ารังตายอ้อยเพื่อมันได้ไปฆ่าเขาเนี่ยโลกของเขาเลย
ใกล้กระเทย
ฮะ
ใกล้กระเทย
ฮะ
ใกล้กระเทย
แก่
ใกล้กระเทย
ว่าหนูเห็นค่าด่างนี่พูดเลยดี มาที่จับมาให้บ่
เดี๋ยวพูดว่าไว้
เนี่ยได้งูหยังมาก
เนี่ยบอกเลย
งูดังแฮ
งูดังแฮมันถึง
มาอันพัดมาต้มเนาะ
ให้ไปไปให้ไปพัน คำว่าไถกูบอกน้องกูไปไถนะ
เดี๋ยวตัวละขึ้นมาตัวละ
เอาครับสามทิศอิ่มแล้ว โอ้แซ่บครับแซ่บดีใจพี่น้องเขามากินเขาพร้อมหน้าเฮี้ยงตากันครับ
อ้างเลยเนี่ย
เอาให้เพิ่นกินสักก้อนครับ
เนี่ย
เอาเพิ่นกำลังแซ่บครับ ก็สิปล่อยให้ทางพี่น้องเขากินข้าวกินน้ำสักก้อนเนาะ ตามที่กสิลาพี่ลาน้องไปสักก้อนครับคลิปมันสียาวเนาะพี่น้อง
น้ำใสมันน้ำ
เพิ่นอยากกินอีกเดี๋ยวสามทิศเดียวไม่ให้กินอีกครับไก่สามทิศเลี้ยงไว้หลายครับ
เดี๋ยวสามทิศจบวัน
เอาครับกะอิ่มแล้วเนาะครับกินข้าวกินน้ำครับกินข้าวเที่ยงพี่น้อง กะย่างแต่พอผู้ใหญ่เพิ่นครับทิศลาครับทิศก้มแล้วครับกับเชฟเบ้าสุภาพเพิ่นก็นั่งกินอยู่ครับสามทิศกินบ่ได้ครับ กินนี่น้อยสามทิศก็อิ่มแล้วครับแซ่บแซ่บครับโดนๆเนี่ยไม่กินน้ำกันทีนึงเนาะครับเสียงกาดสีดังในเด้อพี่น้องเด้อก็มีน้ำยาครับก็อย่าถืออย่าซ่ากันเนาะครับเนาะ ครับท้ายคลิปนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องห้องสู่ผู้ทุกคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิศที่ภาพพี่พาน้องไปยังก็ยังคอยชมคอยติดตามครับภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางใน เบาะหมองบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับสวัสดีครับ